สวัสดีนักเรียนชั้นป .ห้า อีกครั้งนะคะ พบกันอีกแล้วกับวิชาภาษาจีนกับเหล่าซือปุย วันนี้เหล่าซือจะยังสอนอยู่ในบทที่ เจ็ด อยู่นะคะ เดี๋ยวก่อนที่จะไปเรียนหัวข้อใหม่ เดี๋ยวเราไปทบทวนคำศัพท์กันก่อนเลยค่ะ ให้นักเรียนเปิดแบบเรียนเล่มสีฟ้านะคะ หน้าที่ ห้าสิบเอ็ด นะคะ เดี๋ยวไปทบทวนคำศัพท์หน้าที่ ห้าสิบเอ็ด กันก่อนนะคะ ไปดูคำศัพท์หลักทั้งหมด หก คำอ่ะพร้อมนะคะ อ่านตามเหล่าซือได้เลยชูฝาง ชูฝาง ห้องหนังสือ ฉูฝาง ฉูฝาง ห้องครัว เคอทิง เคอทิง ห้องรับแขก ฮัวหยวน ฮัวหยวน สวนดอกไม้ จั่วฟั่น จั่วฟั่น ทำอาหาร เจียวฮวา เจียวฮวา รดน้ำต้นไม้ ต่อไปไปดูคำศัพท์เสริมนะคะ เว่ยเซิงเจียน เว่ยเซิงเจียน ห้องน้ำ ฝอถัง ฝอถัง ห้องพระ ว่อชื่อ ว่อชื่อ ห้องนอน เชอคู่ เชอคู่ต่อไปให้นักเรียนเปิดไปที่หน้า หกสิบ นะคะ หน้า หกสิบ เดี๋ยวดูด้านบนขยายคำศัพท์กันก่อนนะคะ ขยายคำศัพท์วันนี้มีทั้งหมด สี่ คำ สี่ กรอบสี่เหลี่ยมนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกรอบที่หนึ่งกันก่อนเลย คำที่หนึ่ง หมาย หมาย แปลว่าซื้อ หมาย什么 หมาย什么 ซื้ออะไร 去市场买什么 ไปตลาดซื้ออะไร妈妈去市场买什么 คุณแม่ไปตลาดซื้ออะไร ต่อไปกรอบที่สองนะคะ 水果水果 ผลไม้ 买水果 ซื้อผลไม้ 去市场买水果 ไปตลาดซื้อผลไม้ 妈妈去市场买水果 คุณแม่ไปตลาดซื้อผลไม้ ต่อไปกรอบที่สามนะคะ ใช่ ผัก 什么菜 ผักอะไร 要买什么菜 ต้องการซื้อผักอะไร 他要买什么菜 เขาต้องการซื้อผักอะไร ต่อไปนะคะ สุดท้าย คงซินช่าย ผักบุ้ง หมายคงซินช่าย ซื้อผักบุ้งเย่าหมายคงซินช่าย ต้องการซื้อผักบุ้ง ทาเย่าหมายคงซินช่าย เขาต้องการซื้อผักบุ้ง ต่อไปนะคะ เรียนรู้หมวดคำอักษรจีน วันนี้มีทั้งหมดสองหมวดเท่านั้นเองนะคะ หมวดที่หนึ่ง หมวดนี้คือถูจื้อผังเกี่ยวข้องกับดินนะคะ ถูจื้อผังเกี่ยวข้องกับดิน บทเรียนเรามีคำว่าฉาง ฉาง แปลว่าสนาม อ่า สนามเกี่ยวข้องกับดินยังไง อ่ะ นักเรียนลองนึกภาพดูเวลานักเรียนเดินไปสนามต่างๆ ยกตัวอย่างเช่นสนามฟุตบอลนะคะ ก็ต้องมีดินแน่นอนเพราะมันอยู่บนพื้นดินใช่ไหมคะ เด็กๆฉางสนาม อ่า ต่อไปเฉาจื้อโถ ตัวนี้ หมวดตัวนี้ถ้าอยู่ด้านบนคำศัพท์ไหนก็ตามจะเกี่ยวข้องกับพืชนะคะ ส่วนมากจะเกี่ยวข้องกับพืชเสมอ บทเรียนเรามีคำว่าชูกับช่าย ชูช่ายล้วนแปลว่าผักทั้งสิ้นนะคะ ทั้งชูแล้วก็ช่ายนะคะ แปลว่าผัก เพราะฉะนั้นผักก็เป็นพืชชนิดหนึ่งนั่นเองนะคะ จะมีตัวนี้อยู่ด้านบนด้วยนะคะ ต่อไปให้นักเรียนเปิดไปที่เล่มสีขาวนะคะ แบบฝึกหัด เดี๋ยวเราซื้อสั่งแบบฝึกหัดนะคะ เปิดไปที่หน้าหกสิบสองนะคะ วันนี้เราซื้อสั่งหน้านี้หนึ่งหน้านะคะ มีทั้งหมดสองหัวข้อ เดี๋ยวดูหัวข้อด้านบนก่อนเลยนะคะ ให้นักเรียนหาอักษรจีนนะคะ แล้วก็สัทธาอักษรพินอิน ให้ตรงกับสระที่กำหนดให้อ่าบ้านหลังที่หนึ่ง ต้องการสระไอ เอ ไอ คือสระไอ นักเรียนก็หาภาษาจีนและพินอิน อันดับแรกหาพินอินก่อนนะคะ แล้วพินอินเป็นตัวไหนก็เขียนภาษาจีนตัวนั้นลงไปด้วย ทำเหมือนตัวอย่างเลย เขียนจีนไว้ด้านล่าง แล้วก็เขียนพินอินตัวเล็กๆไว้ด้านบนนะคะ อย่างเช่นสระไอ คำนี้คือหมาย บทนี้เรามีเยอะเลยนะคะ เด็กๆมีคำว่าช่าย แบบนี้ก็ได้นะคะ ช่ายที่เกี่ยวข้องกับผักนักเรียนลองเปิดดูเขาใช้สระไอ เอ ไอ เหมือนกันนะคะ ให้หาทั้งหมด ห้าคำ แต่ว่าตัวคำนี้ตัวอย่างหาให้แล้วหนึ่ง นักเรียนก็หาเพิ่มอีกสี่ ต่อไป บ้านหลังที่สองต้องการสระอัน สระอัน เขาเขียนให้เราแล้วคือคำว่าฟั่น ฟั่นนะคะ นักเรียนก็หาเพิ่มอีกสี่คำ อย่าลืมเขียนพินอินด้วย จีนด้วยนะคะ คู่กันแบบนี้นะคะ ต่อไปสระเอา เช่นคำว่าจ่าว แบบนี้นะคะ ห้าคำ อันนี้ต้องเขียนเองนะคะ ต่อไปสระอัง เช่นคำว่าช่าง ช่าง แบบนี้ก็เป็นสระอังนะคะ นักเรียนเปิดดูเล่มสีฟ้าได้เลย มีทั้งหมดเลยนะคะ หาห้าคำ จีนและพินอินนะคะ ต่อไปให้นักเรียนหาหมวดคำอักษรจีนนะคะ พร้อมนับจำนวนขีดด้วย อ่า วันนี้เราซื้อเพิ่งสอนเลยสองคำนี้ แต่ว่าสองคำนี้อาจจะอยู่ในบทที่ผ่านมาคือบทที่เจ็ดนะคะ นักเรียนเปิดหาได้เลย เดี๋ยวเราซื้อพาทำหนึ่งข้อนะคะ ข้อที่หนึ่งคำว่าฉาง ฉาง ฉาง แปลว่าสนามใช่ไหมที่เราซื้อสอนเมื่อสักครู่นี้ หมวดคำมาจากส่วนไหน หน้าหรือว่าหลัง คำว่าฉางที่แปลว่าสนามเนี่ย หมวดคำมาจากถูด้านหน้าที่แปลว่าดินนะคะ นักเรียนก็เขียนตัวนี้ลงช่องนี้ได้เลยนะคะ ถูดินแล้วเรามานับกันว่าฉางเนี่ยมีกี่ขีดนะคะ หนึ่ง สอง สาม อันนี้คือขีดที่สี่ทั้งหมดนะคะ นักเรียนดู สี่ ห้า หก นะคะ ก็เขียนแบบนี้ได้เลยนะคะ ถูเกี่ยวกับดินแล้วก็มีหกขีด จำนวนขีดเขียนตรงนี้นะคะ วันนี้เราซื้อสั่งงานหน้า หกสิบสอง นี้เพียงแค่หน้าเดียวนะคะ หน้าเดียวเท่านั้นเองนะคะ นักเรียนทำงานให้เรียบร้อยแล้วมาส่งเราซื้อด้วยนะคะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ เด็กๆ ใจเจียน บ๊ายบาย